กูเกลียดนักร้องลูกทุ่ง แม่งทำให้กูเข้าไปอยู่ในคุก10 กว่าปีกูจะล้างแค้นพวกมัน ไปส่งถนนฝั่งโน้นอากาศมันร้อนกูขี้เกียจเดินข้าม เอ้าทำไมไม่ไปกูจะแจ้งตำรวจกูจะลงเฟซบุ๊กประจาน
นั่งอยู่ก่อนจะให้ไปส่งพี่ได้ยังไงคะ
อีชะนีสองตัวนี้มาได้ไงวะ
ช่วยรวมพลคนลูกทุ่ง จัดขบวนผ้าป่าไปทอดที่วัดของอาตมา
แกช่วยนัดบรรดาเรานักร้องลูกทุ่งทั้งหมดเนี่ย
มันยากอยู่นะ ก็น้าเป็นคนบอกฉันเองไม่ใช่เหรอว่า คนนี้ไม่ถูกกับคนนู้น คนนู้นไม่ถูกกับคนนี้ แล้วทุกคนในเนี้ยก็ไม่ถูกกับน้า เขาจะมากันเหรอ
ไม่ต้องละยกเลิกไปเลย
ฉันมีวิธีคุยไลน์
ก็คุยเรื่องทำบุญนี่แหละ
โหยฉันหมายถึงคุยในแอปไลน์อ่ะ
อีนี่ มาว่ากูแอปเหรอจะบ้าเหรอฉันเรียกจริงใจพูดตรงไปตรงมาเว้ย
โอ้สวยอย่างกับนางฟ้า
ขาอย่างกับคนพิการ
ขาเขาเหรอ
ขากูเนี่ย แกทำอะไรแก
อัพรูปลงโซเชียลแคมไงไม่เคยเล่นเหรอ
อุ้ยฉันไม่เคยเล่นเซี่ยวแคมก็จะบ้าแล้วมาถามฉันได้ไงแกเคยโชว์ป่ะ
อย่างฉันไม่โชว์หรอกเป็นเซี่ยวโชว์ทั้งแคมเว้ย
ชาวลูกทุ่งทั้งหลายอารมณ์ดีกันต่อไปเถอะ <laughs> จะไประเบิดแม่งทั้งวัดเลยระเบิดลูกที่หนึ่ง เฮ้ย ไม่มีสัญญาณ
ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก
พวกมึงหยุดเลยนะ แค่กูกดดอกจัน1 2 3 4แล้วโทรออก
โหลดเพลงเหรอ
โหลดพ่อมึงเลย กูกดระเบิดวัดนี้ครึ่งกระจายเลย
มีแตโคลา
แดก
มีแต่โคลา
แดกโคลาบ้านพ่อเลยแดกจูล่ากูไม่ได้แดกโคลากูแดกเลือด